ก่อเหตุยิงคนอื่นและค้ายาเสพติดด้วยผมก็เข้าไปจับกลุ่มแล้วก็ยิงต่อสู้กันและเขาเสียชีวิต ลูกเขาดันมาสอบนายร้อยตำรวจได้นะฮะ แล้วมันก็ไปด่าเราเจอที่ไหนก็นั่งด่านั่งด่าอยู่นะลูกผมทนไม่ไหวก็เลย เอาตัวมานะฮะเอาตัวมาเจอผมก็ไม่ได้ทำอะไรครับเขาก็บอกว่าผมไป ฆ่าพ่อเขาเราก็บอกว่าไอ้หนูวันหนึ่งถ้าหนูมาเป็นตำรวจแล้วมีคุณธรรมนะใครที่มันสร้างความเดือดร้อนกับชาวบ้านเนี่ย เราก็จำเป็นต้องเข้าไปจัดการ นะครับผมคิดว่าเป็นไอ้คนนี้ครับปกติก็ไม่ได้ไปสนใจกับใคร ที่จะมาแกวะมาแซวมาว่าอะไรเนี่ยนะครับมาเนี่ย หลังจากที่ผมไปออกรายการของคุณหนุ่มโหนกระแส ที่ไปวิเคราะห์เรื่องคดีของนายชัยพล มาก็ มียูทูบเบอร์มาด่า ก็ หมิ่นประมาทใช้คำว่าหมิ่นประมาทลงสู่ระบบคอมพิวเตอร์ผมก็แจ้งความดำเนินคดีไปคือ อนุชิตคนหนึ่งนะครับ ไอ้ผมเองเนี่ยไม่อยากจะไปนั่นนะครับบางทีเนี่ยผมมันเสือแก่ มองว่าหมดเขี้ยวหมดเล็บแล้วอะไรแล้วเนี่ย คนเวลามันรัก ใครแล้วมันก็จะปกป้องคนนั้น ผมกลับมองไปว่าที่เขามาด่าผมอย่าง มีด่าผมด่าท่านแต้มด่าคุณกรรชัยเนี่ย ผมมองว่าไอ้สามคนนี้มันใช้ได้นะ มันเป็นพวกลุงพล ป้าแตน พอลุงพลป้าแตนโดนเนี่ยมันออกมาสวนเลย ถ้าเปรียบแล้วเนี่ย ไอ้พวกนี้เหมือนหมาบูลด็อกนะ มันกัดศัตรูนะแต่มันมองผมเป็นศัตรูนะดีกว่าพวกหมาชิสุไง หมาชิสุนี่เลี้ยงเปลืองข้าวอย่างเดียวเขาแก๊กเขาแก๊กเขาแก๊กนะมาเนี่ย แต่ผมจำเป็นต้องไปดำเนินคดีเพราะว่า หลังจากที่เขาด่าแล้ว คนเราเนี่ยพอกลับไปนอนหลับเนี่ยมันก็จะต้องสำนึกผิดไงต้องสำนึกผิด ผลของการกระทำแล้วออกมาขอโทษนะครับ แต่ว่าของคุณอนุชิตเนี่ยมันมีข้อความที่ไม่ใช่ด่าอย่างเดียวมีข้อความหมิ่นประมาทด้วย ว่าผมไปกินสินบาทคาดสินบนซื้อขายตำแหน่งองค์กรตำรวจพวกมึงก็ชั่วอะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นเรื่องที่เสื่อมเสียนะครับเสื่อมเสียผมก็ จำเป็นต้องดำเนินคดีเพื่อให้ศาลท่านมีคำพิพากษามาว่าคำพูดของเขาน่ะผิด เพราะว่าคลิปเสียงของคุณอนุชิตมันก็ยังอยู่ตลอดไป แล้วก็คำพิพากษาก็จะอยู่ตลอดไป จะอีก เป็นร้อยปีก็อยู่ตลอดไปนะครับว่าคำพูดเขาเนี่ยมันไม่ถูกส่วนไอ้นายธนันดรกับนางฟ้าไอ้นั่นด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายเฉยๆนะครับ และอีกคนหนึ่งที่ว่า ฟันหล่อๆผู้หญิงน่ะอันนั้นด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย ผมก็กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะแจ้งความดำเนินคดีไหมเพราะยังมีอายุถึงวันที่20เดี๋ยวนะ มันเกิดเหตุ20ธันวามกราคมกุมภามีนาถึงวันที่20มีนาคมนะครับถ้าความประพฤติเขาดีด้วยเนี่ยผมก็เป็นคนที่ ผมอย่าว่าแต่ไอ้เรื่องแค่มาด่าเลยนะครับแม้แต่ เขากระทำก่อเหตุที่มันไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเนี่ยแต่สร้างความ รำคาญให้กับตัวผมเองเนี่ยผมอโหสิได้เนี่ยผมก็อโหสินะครับ จะเป็นคนลักษณะนี้ครับคือ ถ้าเราคิดว่าตัวเราเป็นเสือเนี่ย ถ้าลดตัวลงไปกัดกับสุนัขเนี่ย มันถึงจะชนะมันไม่น่าภาคภูมิใจแล้วครับ นะครับ เสือเวลาเดินในป่าเนี่ยมันเจอหมาจิ้งจอกมาเป็นฝูงไล่เห่าไล่อะไรเนี่ยมันก็จะเดินหนีฮะเดินหนีแต่ถ้ามันรำคาญมากๆมันจะหันมาตบสักทีมันก็จะถึงกับตายเลยนะมาเนี่ยนะครับ ผมก็ยังพิจารณาอยู่เห็นเขาทำคลิปออกมากราบขอโทษทั้งคุณธนันดรด้วย คุณนางฟ้าด้วย แล้วก็ไอ้คุณนางฟ้าเนี่ยผมมองว่า เขาสำนึกจริงแล้วนะเพราะไม่นั้นเขาคงไม่มาเปิดหน้าเปิดตาเขาหรอกนะครับไม่เปิดหน้าเปิดตานะฮะ คนเรามันมีปัญหาชีวิตด้วยกันทุกคน ผมก็มีปัญหาชีวิตที่จะต้องแก้ไขท่านก็มีปัญหาชีวิตแต่ผมมองในทางบวกนะ มองในทางบวกว่า ทุกอย่างปัญหาชีวิตทุกอย่างเนี่ยขอให้มันจบแค่คืนนี้ พอเริ่มต้นมา มีลมหายใจใหม่ ผมหายใจได้แขนขาผมขยับได้ผมกินข้าวได้ผมเข้าห้องน้ำได้ นะครับยังมีกำลังขาที่จะเดินไปทำงานได้ ผมก็ว่าผมมีความสุขนะครับไอ้เรื่องขุ่นเคืองใจผมก็ไม่อยากเก็บเข้ามาคิด อย่าว่าแต่เรื่อง ถ้าพูด ไม่เพราะหน่อยก็เรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้งเลยแค่คนโน้นมาแกวะคนนี้มาแซวคนนี้มาด่าอย่างเงี้ยนะครับ ผมเองไม่ได้ถือมาเป็นอารมณ์นะครับไม่ถือมาเป็นอารมณ์ แม้ขณะที่ดำรงตำแหน่ง เป็นผู้บังคับการคือเป็นนายพลแล้ว เป็นรองผู้บัญชาการ เป็นผู้บัญชาการรักษาการผู้บัญชาการ สันติบาล มาดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติด ผมบอกกับหน้าห้องผมกับลูกน้องที่สนิทว่าถ้าใครด่าผม ใครว่าผม ไม่ต้องมาเล่าให้ผมฟังนะ แล้วก็ไม่ต้องมาเล่าให้ผมฟังว่า คนนั้นดีคนนั้นเลวยังไง ความดีความเลวเดี๋ยวก็ปรากฏเอง แต่ถ้าคุณจะมาชมใครว่าคนนั้นดีอย่างนั้นคนนี้ดีอย่างเงี้ยผมรับฟัง คือผมไม่อยากตักน้ำขุ่นใส่แก้วน้ำใสๆผมไง คนที่ทำงานใกล้ชิดผมก็จะรู้ว่าผมเป็นคนมีนิสัยอย่างนี้นะครับเป็นคนมีนิสัยอย่างนี้นะฮะ ครับขอบคุณนะครับที่ให้ของขวัญมานะครับขอบคุณนะครับ